การบริหารธุรกิจยุคใหม่ ต้องกล้าคิด กล้าทำ กล้าท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง เรียนรู้จากการลงมือทำ และที่สำคัญนะคะ คิดแบบเป็นทีม และนึกถึงคนข้างหลังเสมอค่ะ หมอกี้ค่ะ อังคนางค์ ชากีร่า บำรุงสรณ์ CEO ของบริษัท Regen Solution and Distribution จำกัด คนรุ่นใหม่สำหรับกี้นะคะ ต้องรู้จักผสมผสาน วัฒนธรรมเก่า และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเทคโนโลยีในสมัยใหม่ อย่างกลมกล่อมและลงตัว และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง และคนรุ่นหลังได้สามารถต่อยอดในสิ่งที่เราทำไว้ เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ แรงบันดาลใจของกี้ก็คือการท้าทายกรอบความสามารถของตัวเอง สนุกกับการพิชิตเป้าหมายค่ะ ทุกครั้งที่กี้เจอปัญหา กี้จะมองเป็นข้อสอบเพื่อเลื่อนชั้น บางครั้งมีการสอบตกบ้าง ก็กลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็สอบซ่อมใหม่ สอบให้ได้ ผ่านให้ได้ แล้วก็ไปต่อแค่นั้นนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจก็คือว่าได้นำเทคโนโลยีนะคะที่พัฒนาเข้ามาปรับใช้กับการทำงานในปัจจุบัน อย่างเมื่อก่อนนี้กี้ขายโคมไฟที่เป็นโคมไฟที่ติดตั้งเฉพาะที่ แต่ตอนนี้โคมไฟของกี้เนี่ยสามารถสั่งการจากระบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทำให้ประหยัดการใช้พลังงานมากขึ้นนะคะ ธุรกิจของเราค่ะ ได้นำเทคโนโลยีมาพัฒนาแล้วก็ประยุกต์ใช้สามารถทำงานอย่างชาญฉลาดมากขึ้น ลดการใช้พลังงานมากขึ้น จนรวมถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อความยั่งยืนของประเทศค่ะ เรายังคงผลักดันการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้กับภาคอุตสาหกรรม และภาคการบริหารจัดการบ้านเมือง ให้สามารถใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ได้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้เรานะคะพร้อมที่จะพัฒนานะคะสู่ประเทศไทยยุค 5G ค่ะ